ผิวของเด็กระคายเคืองง่ายผลิตภัณฑ์ผู้ใหญ่มักมีสารที่รุนแรงเกินไปลูกน้อยต้องการการปกป้องที่ออกแบบมาเฉพาะ ขอแนะนำ Care Baby Lotion ที่มีส่วนผสมจากลาเวนเดอร์ยูคาลิปตัสและน้ำมันมะพร้าวการทาทันทีหลังอาบน้ำขณะผิวยังหมาดจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นหรือทาทุกเช้าและก่อนนอนเพื่อฟื้นฟูผิวระหว่างการนอนหลับ เนื้อโลชั่นซึมซาบเร็วไม่เหนียวเนอะหนะกลิ่นอ่อนๆจากธรรมชาติช่วยให้ลูกน้อยสบายผิวและมีความสุขเพียงใช้เป็นประจำทุกวันคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนผิวชุ่มชื้นนุ่มนวลและแข็งแรง ข้อควรระวัง ใช้ภายนอกเท่านั้น หลีกเลี่ยงการใช้ใกล้ดวงตา ไม่ควรใช้กับแผลเปิดหรือผิวหนังที่มีการระคายเคือง เก็บให้พ้นมือเด็ก ครบครันด้วยคุณสมบัติที่ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยของลูกน้อยสั่งซื้อได้เลยที่นี่ ค้นพบสินค้าอื่นๆอีกมากมายเพิ่มเติมได้ที่นี่หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเรา